ขอต้อนรับท่านผู้ฟังสู่ธรรมะสื่อสารจากครูบาอาจารย์เบื้องบน เพื่อนำทางสู่การหลุดพ้น และเพื่อนำทางทุกคนกลับบ้านนะคะ ขอเชิญรับฟังค่ะ ธรรมหลังกึ่งพุทธกาลเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้แก่พระอานนท์ว่า พระศาสนาของพระองค์จะมีอายุยาวไปถึง 5,000 ปี พระอานนท์ได้ทูลขอพระศาสนานั้นไว้ได้ครึ่งหนึ่ง เพื่อเป็นประโยชน์แก่พุทธบริษัทคือ บริวารของสาวกพระพุทธเจ้านั่นเอง ทว่าหลังกึ่งพุทธกาลต่อไปจนสิ้น 5,000 ปีนั้น จะมียักษ์ มาร เทพ และพรหมมาขอทูลไว้เช่นกัน ทำให้พระพุทธเจ้าทรงประทานให้แก่พวกเขาเหล่านั้น ซึ่งไม่ใช่บริวารสาวกของพระองค์ ไม่ใช่พุทธบริษัทของพระองค์ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็เข้าสู่กึ่งกลางยุคพุทธกาลแล้ว อายุขัยของมนุษย์ต่ำกว่า100 ปี ซึ่งไม่เหมาะที่พระพุทธเจ้าจะประกาศพุทธศาสนาอีกต่อไป และพระสาวกบริวารของท่านก็มิอาจบรรลุอรหันตสาวกได้ในยุคนี้ ที่มีคนไม่ดี และสิ่งยั่วยุมากมายอย่างนี้ ดังนั้น ธรรมในยุคนี้จึงได้เกื้อกูลแก่สัตว์สี่เหล่าที่ไม่ใช่สาวกบริวารของพระพุทธเจ้าแทน เขาเหล่านี้ เพราะว่าไม่ใช่บริวารของพระพุทธเจ้ามาแต่เก่าก่อน จึงไม่ได้เชื่อฟังและอยู่ในธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดเหมือนเก่าก่อน แต่ได้ผ่อนปรนศีลเอง ยกตัวอย่างเช่น รับเงินทองมามากมาย แต่ก็ไม่ได้เอาเงินทองนั้นไปใช้ในทางที่เลวร้าย ได้นำไปใช้พัฒนาทางโลกนั่นเอง ทำให้แนวทางการปฏิบัตินั้น ไม่อาจครองธรรมวินัยได้ แต่เกิดกรรมก่อภพใหม่ จึงไม่อาจได้นิพพาน และเปลี่ยนวิถีเข้าสู่การบำเพ็ญบารมีเพื่อโพธิญาณ ไปโดยไม่มีใครต้านทานการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ บทความฉบับนี้จะขอกล่าวถึงธรรมที่เปลี่ยนแปลงไป และเหมาะสมกับยุคสมัยกึ่งพุทธกาล ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ธรรมที่ไม่ใช่สำหรับผู้มีจิตเป็นสาวกอีกต่อไป หลังกึ่งพุทธกาลนี้ ยังได้อาศัยพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสร้างไว้ เป็นแนวทางไม่ได้เคร่งครัดตามเก่าก่อน และอาศัยพระธรรมเป็นเครื่องปฏิบัติบำเพ็ญ แบ่งเป็นสายได้ดังนี้ 1. ธรรมสายขาว ได้แก่ธรรมสำหรับเหล่าเทพ และพรหมที่จะลงมาบำเพ็ญบารมีในการอาศัยพระธรรมของพระพุทธเจ้าช่วยชี้ทาง และอาศัยโครงสร้างพระพุทธศาสนาเดิมในการอาศัยอยู่ต่อไป สำหรับธรรมภาคขาวนี้ มุ่งเน้นการบรรลุตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป แต่ไม่มุ่งถึงนิพพาน เพราะไม่ใช่สาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง ส่วนบุญบารมีนั้น มุ่งหวังถึงขั้นโพธิสัตว์เป็นสำคัญ ดังนั้น การโปรดเทพ พรหม เป้าหมายก็คือ การได้บำเพ็ญบารมีสูงขึ้นไปขั้นโพธิสัตว์ และบรรลุธรรมอย่างต่ำถึงโสดาบันนั่นเอง การบำเพ็ญธรรมแนวนี้ก็คือการบำเพ็ญในแบบมหายานนั่นเอง ซึ่งจะมีผู้ลงมาโปรดเหล่าเทพ พรหม ดังต่อไปนี้ 1.1 พระปัจเจกพุทธะ คือ ผู้บำเพ็ญบรรลุได้ด้วยตนเอง จนสามารถรับธรรมจากพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ ซึ่งจะโปรดที่ไม่ยอมก้มหัวเป็นสาวกพระยูไลองค์ใดนั่นเลย ได้แก่ ผู้ที่ปรารถนาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และพระปัจเจกพุทธเจ้านั่นเอง ท่านเหล่านี้ไม่อาจปรากฏกายได้ ต้องอยู่อย่างเร้นลับ และไม่ค่อยรับศิษย์มากนัก คัดเลือกแต่ศิษย์ที่มีบารมีมากๆ ยกตัวอย่างเช่น พวกนิกายลับนั่นเอง 1.2 พระยูไล หรือพุทธะ จะทรงโปรดเหล่าเทพและพรหมให้ถึงโพธิสัตว์ และได้อยู่ในวิมานของท่าน โดยจะจุติมาเป็นมนุษย์ แรกเกิดยังไม่ได้ยูไลในทันที เมื่อบำเพ็ญบารมีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะบรรลุยูไล ท่านเหล่านี้จะดูคล้ายพระศาสนาในลัทธิใหม่มาก และจะมีสาวกจำนวนมากในจำนวนนั้นจะได้บรรลุโพธิสัตว์มากมาย 1.3 พระอนุตตราจารย์ คือผู้บำเพ็ญธรรมจนบรรลุอรหันต์โพธิสัตว์ มีความสามารถสื่อสารกับเบื้องบนได้ และมีพระยูไลเบื้องบนเป็นศาสดา มีธรรมในแบบเดียวกับศาสนาบนโลก ไม่ใช่ศาสนาใหม่ แต่เรียกว่าอนุตราจารย์ เพราะเป็นอาจารย์น้อย ส่วนอาจารย์ใหญ่คือพระยูไลเบื้องบนนั่นเอง ส่วนเหล่านี้จะโปรดผู้มีกายทิพย์เป็นกุมารให้บรรลุต่างกัน บ้างได้เทพ บ้างได้เซียน บ้างเติบโตแล้วเป็นมารก็มี 1.4 มหาเทพ พรหม คือผู้มีบารมีเป็นมหาเทพ พรหม คอยโปรดสัตว์ให้ได้เป็นเทพและพรหม แต่จะไม่ก้าวหน้าไปกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่น ครูสอนสมาธิที่ไม่เน้นปัญญา 2. ธรรมสายดำ ได้แก่ ธรรมสำหรับอสูร ยักษ์ มาร ที่จะลงมาบำเพ็ญธรรมบารมีโดยอาศัยพระธรรมของพระพุทธเจ้าช่วยให้พ้น และอาศัยโครงสร้างของพระพุทธศาสนาเดิมในการอาศัยต่อไป สำหรับธรรมภาคดำนี้ มุ่งเน้นการเอาตัวรอดพ้นความทุกข์ทางโลกและทางธรรม แต่ไม่มุ่งนิพพาน เพราะไม่ใช่สาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง ส่วนบารมีนั้น มุ่งหวังผลถึงขั้นเซียนเป็นสำคัญ ดังนั้น การโปรดอสูร ยักษ์ และมาร เป้าหมายคือ การได้บำเพ็ญบารมีสูงสุดไปถึงขั้นเซียน เพื่อให้หลุดพ้นทุกข์จากการเป็นอสูร ยักษ์ และมาร การบำเพ็ญธรรมแนวนี้ก็คือการบำเพ็ญธรรมในแบบเต๋านั่นเอง ซึ่งผู้ลงมาโปรดเหล่าอสูรยักษ์มารดังต่อไปนี้ 2.1 พระปัจเจกพุทธะ คือ ผู้บำเพ็ญธรรมบรรลุได้ด้วยตนเอง จนสามารถรับธรรมจากพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ ซึ่งจะโปรดผู้ที่ไม่ยอมก้มหัวเป็นสาวกใครเลย ในที่นี้ได้แก่ อสูร ยักษ์ และมาร ท่านเหล่านี้ไม่อาจปรากฏกายได้ ต้องอยู่อย่างเร้นลับ หากต้องการเผยแพร่ธรรมให้อสูร ยักษ์ และมารที่มีจำนวนมาก ก็จะได้ใช้สื่อที่มีอยู่ในปัจจุบันได้ แล้วปล่อยให้อสูร ยักษ์ มาร ปฏิบัติได้ด้วยตนเอง 2.1 พระอนุตตราจารย์ คือผู้บำเพ็ญธรรมจนบรรลุอรหันตโพธิจิต มีความสามารถสื่อกับเบื้องบนได้ และมีพระยูไลเบื้องบนเป็นศาสดา แต่มีธรรมในแบบเดียวกับศาสนาบนโลก ไม่ใช่ศาสนาใหม่ โดยอนุตตราจารย์มักได้กายทิพย์เป็นอวโลกิเตศวร ท่านเหล่านี้จะไปโปรดธรรมภาคดำที่มีกายทิพย์เป็นมังกรดำเป็นสำคัญ 2.3 พญามาร พญาอสูร คือผู้มีฤทธิ์เดชมาก หรือมีเล่ห์เหลี่ยมมีความฉลาดทางโลกมาก แต่ไม่เข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง ได้ลงมาดักรอพวกเดียวกันคือ อสูร ยักษ์ และมาร ซึ่งเป็นบริวารเก่าของตนเองเพื่อถ่ายทอดวิชา เช่น วิชาไสยเวทมนต์ดำ วิชาทางโลกที่ทำให้โลกหลง เช่น วิชาเพื่อให้ตาลปัตรพัทยศ ท่านเหล่านี้ต้องลงมาใช้วิชาแก่อสูร ยักษ์ และมาร เป็นเบื้องต้นก่อน ไม่เช่นนั้น พวกเขาก็จะไม่มีวิชาที่จะบำเพ็ญและเดินธรรมภาคดำต่อไปไม่ได้ ยักษ์ มาร จะเดินหลงทางก่อน จนได้พบกับธรรมภาคขาว และจะถูกปราบก่อนจนสิ้นฤทธิ์ แล้วจึงทำการโปรดภายหลัง ถ้าอสูร ยักษ์และมารไม่เดินหลงทาง ก็จะไม่ใช่อสูรยักษ์และมาร เพราะพวกเขามีกรรมเก่าซ้ำรอยเกวียนมา หลีกเลี่ยงไม่ได้ ห้ามไม่ได้ หากไม่ได้เดินซ้ำรอยเก่ากรรม ก็เท่ากับธรรมไม่ได้เดินหน้า ก็ไม่มีความก้าวหน้าในธรรม ต่อให้ได้ธรรมภาคขาว แต่เขาก็จะมีเหตุเป็นไปให้ต้องเดินผิดทาง และต้องเข้าสู่ทางอสูรยักษ์และมารในที่สุด ไม่อาจเลี่ยงกรรมได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นธรรมดาของธรรมหลังกึ่งพุทธกาลทั้งนั้น สรุปท้ายบทความ พระสาวกไม่มีแล้วหลังกึ่งพุทธกาล ดังนั้น อรหันตสาวกจะไม่มี มีแต่อรหันตโพธิสัตว์ ซึ่งบำเพ็ญมาจากเทพ พรหม และโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นธรรมภาคขาว ส่วนอีกหนึ่งครึ่งที่อยู่ในพระพุทธศาสนา จะเป็นธรรมภาคดำ คือ อสูร ยักษ์ และมาร ไม่สามารถบำเพ็ญธรรมได้อย่างแท้จริง ทำให้แบบหลอกๆ ปลอมๆ หรือหลงๆไปก่อน สุดท้ายจะบรรลุได้ ต้องบำเพ็ญเพียรแบบเซียนเท่านั้น คือปฏิบัติด้วยตนเอง เพราะเป็นคนไม่ยอมก้มหัวยอมเป็นสาวกหรือเชื่อใครอย่างจริงจัง ซึ่งการจะบรรลุธรรมได้นั้น ต้องอาศัยธรรมของผู้บรรลุแบบปัจเจกพุทธเจ้า หรือผู้ที่สื่อรับธรรมจากพระปัจเจกพุทธะ แล้วนำมาเผยแพร่ได้เท่านั้น โดยมีขั้นตอนคือ ขั้นตอนแรก ได้รับวิชามาจากอสูร ยักษ์ และมาร ทำให้ต้องเป็นสูร ยักษ์ และมารไปด้วยก่อน จากนั้นเมื่อมีวิชาแก่กล้าก็เริ่มก่อกรรมทำผิด จนถูกพระโพธิสัตว์เช่น พระอวโลกิเตศวรปราบ จากนั้นจึงยอมจำนน และรับธรรมจากผู้ที่บรรลุแบบเซียนหรือปัจเจก เหล่านั้นก็จะเข้าใจกันเอง และรู้ว่าควรถ่ายทอดธรรมได้แก่คนเหล่านี้อย่างไร พวกเขาจึงจะเปิดรับ ยอมเป็นผู้ปฏิบัติได้มรรคผลอย่างแท้จริง เมื่อทดสอบปฏิบัติอย่างที่สุดแล้ว ก็จะพบว่าการบรรลุของตนนั้นจะได้เพียงเซียนเท่านั้น มีน้อยมากที่จะมีบารมีเก่ามาก และบรรลุได้ถึงโพธิสัตว์อย่างนี้ ก็มีปรากฏบ้างเหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากน้อยกับท่านผู้ฟังตามวาระภูมิธรรมพื้นฐานของแต่ละท่านเอง ผู้จัดทำมีความปรารถนาและตั้งใจเผยแพร่พระธรรม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับผู้ฟังทุกท่านค่ะ